สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะ เนื่องจากว่าวันที่ 6 มกราคม 2564 นะคะ ดาวพระศุกร์ได้ทำการยกย้ายมาทับราศีธนูค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ 1 วันที่ผ่านมานะ ลัคนาราศีใดถือว่าจะมีโชคจะมีเสน่ห์อย่างท่วมท้นเลยค่ะ และผู้ที่โชคดีนั่นก็คือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูนั่นเองค่ะ เพราะว่าดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ และสัญลักษณ์ของดาวพระศุกร์เขาจะดูถึงเรื่องของความรัก ดูถึงเสน่ห์ ดูถึงบุคลิกภายนอกนะคะ ในช่วงนี้นะลองไปสังเกตดูได้เลยค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูจะมีการแต่งตัวดีหน้าตาสวยสดผ่องใสนะคะ ดูขาวนวลดูมีออร่ามากยิ่งขึ้น การแต่งตัวก็จะดูดีมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นค่ะเรียกได้ว่าชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามกันเลยทีเดียวนะคะ และถ้าไม่ได้หมายถึงการดึงดูดเพศตรงข้ามนะ ก็อาจจะหมายถึงการดึงดูดลูกค้า ดึงดูดผู้คนให้เข้ามารับชมรับฟัง ดึงดูดคู่ค้า ดึงดูดคำพูดดีๆค่ะ ประมาณนั้นนะ หมายถึงการงานกิจการการงานอะไรที่ต้องติดต่อประสานงาน การใช้คำพูดการใช้คำจาต่างๆมันจะไหลลื่นไปได้ด้วยดีค่ะ อย่างที่บอกไปนะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีธนู การยกย้ายครั้งนี้มาทับราศีธนูพอดีเลยค่ะ นั่นหมายความว่าคุณจะได้รับกับโชค คุณจะได้รับกับเงิน คุณจะได้รับกับทอง โอ้โห เรียกได้ว่าชาวลัคนาราศีธนูเฮงจริงๆค่ะ ต้องแสดงความยินดีด้วยนะคะ แต่ชาวธนูท่านใดที่อยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้ทำอะไร โชคลาภเงินทองมันจะไหลมาได้อย่างไรคะ สิ่งดีๆเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นกับชาวธนู ผู้ที่มีความรับผิดชอบ ผู้ที่มีความทุ่มเท ผู้ที่มีความตั้งใจดีในการทำกิจการงานต่างๆ เพื่อให้เกิดความสำเร็จนะคะ ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวธนูทุกท่าน เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยกันทั่วหน้าด้วยค่ะ ดาวพระศุกร์มาทับลัคนามาทับเนื้อทับตัวแบบนี้ โชคลาภอยู่ที่ตัวคุณแล้วค่ะ ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูเป็นมหาโชค เป็นมหาเสน่ห์กันเลยทีเดียวนะคะ ยินดีด้วยจริงๆค่ะสำหรับคลิปนี้มาสั้นๆเท่านี้นะ มาแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ